แม่จะได้ไม่ท้องผูก จากนั้นหงก็เปลี่ยนเสื้อผ้าทำความสะอาดให้แม่อย่างเคย แต่คืนนี้มือของหงเย็นมากจนแม่เป็นห่วง หงตากฝนมาหนาวมากใช่ไหมลูก มือเย็นเชียว หงร้องไห้สะอื้น หนูไม่หนาวหรอกแม่ หนูรักแม่นะ แล้วหงก็ห่มผ้าให้แม่นอน หรี่ตะเกียงลงแล้วหงก็เดินออกจากห้องแม่ไป พอเช้ามืดหงก็มาป้อนข้าวป้อนน้ำแม่อย่างเคย เสร็จแล้วเธอก็ออกจากบ้านไป ใกล้เที่ยงป้านอมก็เดินเข้ามาในบ้านตรงเข้าไปที่ครัว ซึ่งบ้านของหงไม่ได้ล็อกเวลาที่หงไม่อยู่ จะล็อกก็ตอนที่หงกลับมาแล้ว ป้านอมก็ต้องแปลกใจเมื่อเปิดดูหม้อข้าว เพราะมีแต่ข้าวที่บูดเหลือจากเมื่อวาน และกับข้าวก็เป็นของที่เหลือจากเมื่อวานนี้ มีเปลือกกล้วยวางอยู่ในจาน จานชามก็ไม่ได้ล้าง แม่ยง นางหงมันป้อนข้าวแม่ยงหรือเปล่า ทำไมไม่เห็นมันหุงข้าวเลย ป้อนจ้ะ มันก็ป้อนเหมือนทุกวันนั่นแหละ เอ๊ะแปลกเชียว วันนี้ทำไมมันไม่หุงข้าวไว้ให้ฉันป้อนแม่ยงตอนเที่ยงหึ แม่ก็รีบบอกว่า เออ หงมันเอาเงินไว้ใต้หมอน เมื่อวานเงินมันออก มันบอกเอาไว้ให้ป้านอมซื้อของมาป้อนฉันตอนเที่ยง แล้วป้านอมจะซื้ออะไรส่วนตัวก็ซื้อได้นะ หงมันบอกว่าให้ป้านอมเก็บไว้ทั้งหมดที่เหลือน่ะนะ มาหยิบเอาสิใต้หมอนเนี่ย ป้านอมเอามือล้วงเข้าไปใต้หมอนก็หยิบเงินออกมาปึกหนึ่งประมาณ 1,500 โอ้ นี่มันเงินเดือนทั้งเดือนเลยนะเนี่ย จะให้ฉันหมดทำไม ทำไมแม่ยงไม่เก็บเองเล่า เงินมีอยู่แล้วล่ะ หงมันซ่อนไว้ในที่นอน มันเอาใส่ไว้แล้วก็เย็บไว้เรียบร้อย ป้านอมอย่าไปบอกใครนะ เออ ฉันไม่บอกหรอก แต่เอ๊ะ เงินมันเปียกหมดเลยนะเนี่ย นี่ต้องเอาไปใส่ในถังข้าวสารให้มันแห้ง เดี๋ยวฉันจะไปซื้อของกินมาให้นะ รอเดี๋ยวนะ ป้านอมแกออกไปซื้อข้าวผัดกลับมาป้อน เสร็จแล้วก็จัดการล้างหม้อข้าว ล้างจาน แล้วก็หุงข้าวต้มเตรียมไข่เค็มเอาไว้ แกสังเกตเห็นว่าที่พื้นกระดานมีรอยเท้า และมีดินโคลนติดอยู่ ป้านอมจึงเช็ดและถูบ้านจนสะอาด ค่ำนั้น สองทุ่มครึ่ง หงก็กลับมา แล้วเอาข้าวต้มมาป้อนแม่ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือหงจะร้องไห้ตลอด จนแม่ต้องถาม เป็นอะไรล่ะลูกฮะ ร้องไห้ทำไม หนูห่วงแม่จ้ะ พอป้อนข้าวแม่เสร็จ หงก็เอาขยะใส่ถุงออกไปทิ้ง ในระหว่างนั้นหมาที่อยู่ระแวกบ้านก็พากันส่งเสียงหอนดังขึ้น แต่ทันใดนั้นแม่ก็ต้องตกใจ เพราะจู่ๆหงกลับมายืนเรียกอยู่ข้างเตียง ทั้งที่เพิ่งเดินออกไปทิ้งขยะ แล้วทำไมถึงกลับเข้ามาเร็วจัง มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่แม่ก็ไม่ได้ถาม ถามเพียงว่ามีอะไรลูก หงได้บอกแม่ว่า พรุ่งนี้ป้านอมมาให้แกซื้อของใช้ให้แม่ด้วยนะ วันต่อมาเมื่อป้านอมเข้ามาในบ้านหงก็ต้องแปลกใจว่าทำไมในหม้อข้าวยังมีแต่ข้าวต้ม หงไม่ได้ทำกับข้าวใหม่ไม่ได้หุงข้าวอีกแล้ว มีแต่ชามที่ใส่ข้าวแล้ววางอยู่2 ใบ ป้านอมจึงต้องไปซื้อข้าวผัดมาป้อนข้าวแม่ของหงเหมือนเดิม ซึ่งแม่ได้บอกให้ป้านอมซื้อของตามที่หงสั่งมาด้วย และป้านอมได้ซื้อของมาทำต้มจืดไว้ให้ แล้วก็หุงข้าวไว้ ซึ่งป้านอมแกคิดว่าระยะนี้หงคงจะเหนื่อย แต่ก็อดสงสัยไม่ได้เพราะหงไม่เคยเป็นแบบนี้ ก่อนไปทำงานก็ไม่ได้แวะหาแกมา2 วันแล้ว เหตุการณ์ผ่านไปถึงวันที่4ทางโรงงานก็เริ่มสงสัยว่าทำไมหงไม่มาทำงาน เมื่อผู้จัดการถามใครก็ไม่มีใครเห็น ตั้งแต่เงินออกก็หายไปเลย ถ้าจะออกจากงานก็น่าจะบอกกันก่อน บริเวณที่หงถูกฆ่าตายก็เริ่มมีกลิ่นเหม็นมากในวันนี้ จนมีชาวบ้านคนหนึ่งที่ขับรถผ่านตรงนั้นประจำเกิดความสงสัย เพราะตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่ได้กลิ่นเหม็นตรงจุดนี้ สงสัยว่าหมามันตายหรือเปล่า เมื่อลองเดินเข้าไปก็เห็นเป็นร่องรอยของคนบุกป่าเป็นทางเข้าไป เขาจึงเดินตามรอยนั้นเข้าไปดู แต่พอเข้าไปจนสุดรอยทางเดินนั้นเขาก็ถึงกับต้องผงะ เพราะเขาไปเจอกับศพของผู้หญิงสภาพเปลือยท่อนล่าง ที่หน้าอกมีป้ายชื่อติดอยู่ เขาก็จำได้เลยว่าเป็นหง จึงรีบไปบอกเจ้าบ้านให้มาดูและแจ้งความ เรื่องรู้ถึงป้านอมที่กำลังป้อนข้าวแม่ของหงอยู่ก็ถึงกับช้อนหลุดมือ